สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว สาม จุดเช็คอินในบางแสน เริ่มต้นด้วยที่แรกอควาเรียมยอดนิยมในบางแสน โดยจะมีค่าเข้าชมผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท เด็ก สี่สิบ บาท และนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา ยี่สิบ บาท เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กเด็กน้อย ให้ผจญภัยกับโลกใต้ท้องทะเล ด้านในจะแบ่งเป็น สอง อาคารหลักๆ ก็คือโซนเก่ากับโซนใหม่ โดยโซนเก่าจะมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ซึ่งมีการจัดแสดงที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและความเป็นอยู่ของสัตว์ทะเลแต่ละชนิด นอกจากนี้ยังมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆกับตู้แมงกะพรุนเรืองแสง
Jellyfish happy dreaming, even the water is hot. Lingering is so carefree. Please don't wake me up. Answer me, show me the way. Tell me where I can find you.
และในส่วนของโซนใหม่ก็จะมีปลาตัวใหญ่ๆเพิ่มมากกว่าเดิม และมีตู้ปลาที่เหมาะแก่การไปนั่งชมปลาเพลินๆ โดยอควาเรียมจะเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น อควาเรียมจึงเป็นอีกที่ที่ไม่ควรพลาดค่ะ
Good time to be on my own, but I sometimes think about you.
และที่ต่อไปก็คือปล่อยจอยเพนท์เป็นสถานที่เวิร์กช็อป and คาเฟ่ที่สามารถนั่งวาดรูประบายสีหรือร้อยลูกปัดได้ตามใจชอบ มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักบนต้นไม้ด้วยนะ ไว้ลงโซเชียลแบบหนำใจกันไปเลย จะแอบบอกว่าขนมกับน้ำราคาดีมาก หนึ่งแบงค์ฟ้ามีทอน ในส่วนของเวิร์กช็อปราคาเริ่มต้นที่ หกสิบเก้า บาท ร้านจะปิดทุกวันอังคาร เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มเลย ดึกมากแน่
Lingering in the ocean of love, we swim together, then breaking apart. And my crystal heart is never the same. The ocean of love, it is time to say goodbye.
และที่สุดท้ายที่เราจะไปในวันนี้นะคะ คือสถานที่ยอดฮิตที่หากใครมาบางแสนแล้วไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึง นั่นก็คือจุดชมวิวเขาสามมุกค่ะ บริเวณนี้มีมุมถ่ายรูป feel พี่สาวเกาหลีเยอะมาก เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะแก่การมานั่งกินลมชมวิวสุดๆ
Bubbles sink down into the sea. Jellyfish happy Swimming.
แต่ช่วงที่เราไปเป็นช่วงหน้าฝนทำให้บรรยากาศอาจจะดูอึมครึมไปบ้าง แต่ถ้าหากใครมาในช่วงหน้าหนาว ก็จะได้เห็นน้ำทะเลใสๆบวกกับพระอาทิตย์ตกสวยๆ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาลองค่ะ
Swimming.